สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับ หลังจากที่รถนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลือบแก้วทุกอย่างพร้อมครบ พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับมา Update รถให้คุณบิวนะครับว่าตัวรถเนี่ยมีความพร้อมที่จะส่งมอบขนาดไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้แบบสวยมากๆเลยนะฮะมาสด้า 2 สีเทาดำ Machine Grey นะฮะทรง 4 ประตูรุ่น SL หรือว่ารุ่น S Leather ของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความเรียบร้อยของตัวรถแล้วก็ว่าตัวรถเนี่ยมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้ต้องไปส่งที่จังหวัดอุบลธานีเฮ้ยอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะต้องออกมาช่วงตี 2นะครับให้ถึงก่อน 10 โมงในวันที่ 17 นะครับเดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมา Update นะครับพร้อมกันว่าเฮ้ยเนี่ยรถคันนี้เนี่ยมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สีเทาดำ Machine Grey นะครับ สวยยังไงก็คือสวยอย่างนั้นนะครับเนี่ยสีเทาดำเนี่ยจะแตกต่างกับตัวรถหลาย ๆ เขาเรียกว่าแตกต่างและมีเสน่ห์นะฮะ มาก ๆ เลยนะ หลังจากที่มีการเคลือบแก้วนะครับ ความวาวของตัวชั้นสีนะฮะมันจะวาวประมาณนี้เลย แสงมันอาจจะดูแบบเหลืองๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกแสงสีส้มเนี่ยบริเวณไฟพวกนี้มันอาจจะทำให้รถเหลืองๆหน่อย แต่เวลาโดนแดดเนี่ยมันก็จะสว่างแบบ เงาแบบนี้เลยเนี่ยฮะสวยมากๆเลยนะ ในรุ่น SL นะครับหรือว่ารุ่น S Leather นะครับออปชันที่ให้มาเนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะไฟหน้าเป็น Full LED ทั้งหมดเลยนะ มีไฟ Daytime Running Lamp ที่เป็นไฟวงแหวนแบบนี้นะฮะกระจังหน้านะครับ Signature Wing จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ แล้วก็ รถของคุณบิวเนี่ยไม่ได้แต่ง wrap กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ ก็จะช่วยเขาเรียกว่าเดิมๆนะครับ clean clean โดดเด่นเขาเรียกว่า ดีไซน์ของเขาที่เป็นโครเมียมเนี่ยมันก็ทำให้ดูหรูหราอยู่แล้วนะ รับกับตรงกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมที่มาจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง Extreme แบบนี้เลย นะฮะสวยมากๆเลยนะครับ ชุดแต่ง Extreme แบบนี้เลย แล้วก็มีเส้นขีบแดงมา เส้นขีบแดงนี้มันช่วยเรื่องการสะท้อนแสงด้วยนะ เวลาที่แบบเราขับรถตอนกลางคืนนะครับ ถ้าหากว่ามีไฟจากท้ายรถเนี่ย จากท้ายรถเราเนี่ยส่องเข้ามาที่ตัวเส้นสติกเกอร์เนี้ยมันก็จะเรืองแสงลุกขึ้นมาด้วย มันก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ รุ่นนี้นะครับล้อก็จะให้มาเป็นขอบ 15 รมดำมาให้แบบนี้เลยจากโรงงานเลยนะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็ ที่เห็นแต่งรถกันนะ ใส่ขอบ 15 อาจจะไปเปลี่ยนแม็กอะไรบ้าง แต่อย่างเงี้ยคือขับเดิมๆเนี่ย warranty ไม่หลุดด้วยฮะ มันก็ใช้งานได้เพียงพอแหละ ขอบ 15 ถ้าอัพเป็นขอบ 17อ่ะมันก็เต็มสูงกว่า แต่ว่ามันก็จะวิ่งอืดกว่านะ นี่ด้านข้างสีโอ้โหแบบรถฉ่ำมากแบบ วาวมากเลยฮะ สีเทาดำ Machine Grey นะ ไม่ใช่สีน้ำตาลนะคันนี้ฮะ สวยมากๆเลยนะ นี่หลังจากที่เคลือบแก้วแล้ว กระจกมองข้างนะครับ มันก็จะเป็นมี ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะอันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ ด้านข้าง มือเปิดประตูเป็น Smart Keyless Entry มาให้นะครับ รุ่นนี้สวยอ่ะ ติดคิ้วกันศาสตร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครบทุกอย่างคิ้วกันศาสตร์นะครับของแท้นะครับ มันจะมีวิธีการดูอยู่นะฮะจะให้สังเกตนะครับว่ามันจะมีตัวกิ๊บล็อกอยู่นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่มันจะมีกิ๊บล็อกเป็นตำแหน่งบอกอยู่ตรงช่วงนี้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้1ตำแหน่งนะฮะมี2ตำแหน่งนะแล้วก็เป็นกาว 3M ติดเข้าไปนะฮะประมาณนี้ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้านท้ายเนี่ยมุมเนี้ยผมชอบมากเลยนะ เวลาที่แบบตัวรถนะครับ สีเทาดำ Machine Grey เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Machine Grey คือแบบอาจจะดูแบบเป็น Machine เป็นหุ่นยนต์หน่อย แล้วก็มีเป็นโทนสีเทา มันดูหรูหรา มีสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ว้าวมากสวยมากนะฮะนี่ให้ดูความฉ่ำนะ นี่รุ่นนี้นะครับดีหน่อยตรงที่กล้องถอยหลังเนี่ยมาจากโรงงานเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับมาให้จากโรงงานเลยนะครับที่ให้มานะในรุ่นนี้ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะ นี่ประมาณนี้ด้านท้ายนะครับ ชุดแต่ง Extreme ก็ไปท่อคู่นะฮะท่อจริงจะออกทางด้านฝั่งขวามือ แล้วก็ท่อหลอกจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็มีเป็นเส้นมาให้ แล้วก็มีชุดแต่งก็จะครอบไปแล้วก็มีจะโชว์ไฟทับทิมที่มาจากโรงงานด้วยแบบนี้นะฮะ สวยมากๆนะครับ อ่ะให้ดู Smart Keyless Entry เปิดตรงนี้นะครับ ล็อกรถปลดล็อกนะฮะ ด้านในนะครับ ด้านในก็ ติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับ ติดแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ เป็น มันอาจจะไม่ดีเท่ากล้องแบบ 4,000 5,000 นะครับวันนี้แต่ว่าตัวกล้องพวกนี้ผมใช้อยู่นะ คือข้อดีเนี่ยเวลาที่ผมแถมกล้องให้นะครับ จะยึดกับตรงหลังกระจกเห็นไหมฮะ คือตัวฟิล์มนะครับ ตัวฟิล์มที่เราติดเนี่ยมันจะมีผลเรื่อง warranty ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราติดกล้องข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องจุดยึดของกระจกด้วยนะ ถ้าเรายึดกับกระจกแล้วทำให้ตัวกล้องเนี่ยดึงฟิล์มลงมา อาจจะทำให้หมดการรับประกันฟิล์มไปนะครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะ ประมาณนี้เลย มี memory ให้พร้อมทุกอย่างนะครับ นี่ สวยมากดูด้านท้ายนะ ด้านท้ายประมาณนี้ ภายด้านท้ายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือมันเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแหละเวลาเราขับไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคนตัวใหญ่นั่ง5คนอย่างเงี้ยอาจจะอึดอัดหน่อยนะฮะ แต่อย่างไซส์ผมเนี่ยเวลาผมปรับท่านั่งเนี่ยข้างหลังก็นั่งได้เนี่ยผมนั่งก็ประมาณนี้อาจจะเหลือได้บ้างอาจจะไม่เท่ารถตลาดนะครับแต่มันก็คือคนก็ใช้เยอะแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะฮะ ตัวเบาะนะครับให้ดูตัวเบาะนิดนึงตัวเบาะรุ่น S Leather แบบนี้นะก็จะเป็นโทนสีเทาเทานมโพลี่ นี่ประมาณนี้ฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น หนังกลับ แบบนี้ผมว่าเบาะแบบนี้มันก็ดูหรูไปอีกแบบหนึ่งนะ เนี่ย มันเป็นดีไซน์ของปี 2021 นะฮะเหมือนรุ่น100 ปีเลยแต่ว่ารุ่น100 ปีเนี่ยเบาะมันก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลแดงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายนิดนึงนะครับ ด้านท้ายก็4ประตูเนี่ยข้อได้เปรียบจะดีกว่าตรง5ประตูเนี่ยตรงที่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยนะฮะเวลาเราวางของวางอะไรพวกนี้มันก็จะวางของได้แบบเยอะมากๆและที่สำคัญเลยเนี่ยมัน พับเบาะได้ด้วยนะฮะเนี่ยดึงสลักจากตรงนี้หรือว่าดึงจากตรงนี้ก็ได้ เบาะพับแยกเป็นด้าน ซ้ายด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแบบ 60% แต่นี้จะเป็นแบบ 40% นะฮะเดี๋ยวผมพับนี่ตัวดึงเมื่อกี้ผมดึงสลักก็ดึงแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ ลึกมาก ราคารถเท่ากับ5ประตูนะแต่4ประตูเนี่ย ก็แต่4ประตูส่วนใหญ่ขายดีกว่านะฮะเพราะว่าทรงซีดานแบบนี้มันไม่ดูแบบแก่ไปเลยซึ่งทรงซีดานแบบนี้มันทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบเป็นผู้ใหญ่ดูภูมิฐานกว่าแต่5ประตูก็ดูแบบซิ่งๆหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่ ลูกค้าผมเนี่ย เขาเรียกว่า4ประตูจะขายดีกว่าทรง5ประตูนะฮะ แล้วยิ่งใส่ชุดแต่งด้วยก็ทำให้ตัวรถดูเต็มขึ้นนะครับ สวยมากนะครับ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณบิว นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยว ช่วงปลายสิ้นเดือนนี้มันจะมีรุ่น C ที่เข้ามาทำตลาดใหม่นะครับราคารถประมาณ 590,000 นะฮะแต่ผมยังไม่เห็นตัวรถนะว่ามีการปรับเปลี่ยนออปชันอะไรบ้างนะครับก็เผื่อไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับรุ่น C เนี่ยอาจจะไฟหน้าเนี่ยไม่ใช่เป็น Daytime Running Lamp ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่ว่าจะมีตัว เป็น LED มาให้ พวกการตกแต่งกระจังหน้าเนี่ยก็จะแตกต่างกันล้อก็จะแตกต่างกันสีก็จะสว่างกว่า แต่รุ่น SL หรือว่ารุ่น Editor เนี่ยออปชันที่ได้มาเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมาก ๆ เลยฮะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 40,000 ก็ได้รุ่น SL มันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ เพราะว่ารุ่น C มันได้แค่กล้องแต่เซ็นเซอร์ไม่มีนะฮะ นี่ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนัง ครบจบมาให้เลยนะครับ นี่ สวยมาก ประมาณนี้อ่ะ โอเค ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็พามา Update ตัวรถนะครับ ให้คุณบิวเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะถ้าใครทักเพจมาอาจจะตอบช้านิดนึงนะ เพราะว่าจะต้องเดินทางไปส่งรถต่างจังหวัดนะครับ อาจจะใช้เวลาในการเดินทางนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบกลับมาตอบให้ได้ไวมากที่สุดนะครับ ขอบคุณมากๆนะสำหรับใครที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูตัวรถอีกนิดนึงอ่ะ ให้ดูมุมนี้ดีกว่า นี่มุมนี้ สวยมากๆ สีเทาดำ Machine Grey นะฮะ clean clean เดิมๆ แต่หรูหราเท่ๆ นี่ประมาณนี้ ไปแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย